ตามที่บ่าวมีบอกเด้อ นี่คือโกน บ่าวมีได้เอากล้วยมาวางไว้แล้ว เห็นบ่นี่ ใบไม้มันปิดมา แล้วก็มันค่อนข้างคล้ายๆ ว่ามีแนวเขี่ยออก นี่ มันได้ยินเสียงกัวคากแล่นขึ้นไปพี่น้อง ได้ยินเสียงกัวคากแล่นขึ้นไปนำโกนนี่ นี่ ซึ่งบ่าวมีบ่ฮู้ว่าตัวอีหยัง ซึ่งบ่าวมีบ่ฮู้ว่าตัวอีหยัง เลยเอากล้วยมาล่อไว้ เฮ้ย สิเป็นของสดบ่พี่น้องว่า นี่ใบไม้สีเขียวๆ นี่ คือจั่งมันกัดมาเฮ็ดฮังนี่พี่น้อง แล้วก็ไล่ขึ้นมาอยู่นี่ก็มีใบไม้สีเขียวนำนั่น นั่น อยู่ในโกนนี่ ใบไม้สีเขียวอยู่ในโกนนี่ มันก็ต้องแล่นขึ้นพี้ พี่น้องว่าบ่ มันต้องแล่นขึ้นพี้ ส่วนสิเป็นตัวอีหยังนั่น เฮามาลุ้นกัน แล้วก็บ่าวมีบ่ฮู้ หมาจอกก็หอนอีก หมาจอกก็หอนอีกอะ เบิ่งเอา เอา โอเค ส่ำนี้พี่น้องผม มันต้องมีตัวอีหยังล่ะ คันบ่มีมันบ่เฮ็ดจั่งซี้ เฮ็ดฮังไว้ดอกแม่นบ่พี่น้องว่า แก้วพี่น้องผม